ชีวิตเด็กแว้น1 วัน เว้ยนี่มันนอนไม่ตื่นจริงเว้ย เฮ้ยกูนอนแล้วนะ ฮ่าฮ่าเสร็จกูขั้นแรกเปิดไฟก่อน ให้นั่ง เปิดฮับเนาะ เฮ้ยรถคันนี้สวยจริงๆว่ะน่าขับมากเลยลองขับดูฮันนะ แต่ช่างมันก็จะสร้างซีวีฮะ กี่โมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยตี 5นี่หว่าต้องรีบกลับบ้านตัวเลยไม่งั้นหลวงพ่อตีตูดแน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาชนรถกูอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยพี่รถเรามีประกันนะ ฮิฮิ